เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวนาจ๋าถึงตาฉันยังนะครับ วันนี้มาพร้อมกับคำพยากรณ์ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อวานดวงดีกันไหม วันนี้เรามาเช็คกันต่อว่าฟ้าจะส่งสัญญาณอะไรมาให้เราบ้าง บอกเลยว่าวันนี้มีประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องฟังให้ดี เพราะอะไรน่ะเหรอครับ วันนี้ดาวพุธโคจรดับ โอ้โห แค่ได้ยินก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับ การที่ดาวพุธโคจรดับเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงกับการสื่อสาร การเดินทาง และธุรกรรมต่างๆ เลยครับ หนึ่ง การสื่อสาร ใครที่ต้องคุยงานสำคัญ เจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่คุยกับคนรักวันนี้ ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย หรือข้อมูลตกหล่นได้ง่ายมากๆครับ สอง การคมนาคม การเดินทาง แผนเดินทางวันนี้อาจมีโอกาสล่าช้า หรือติดขัดได้สูง เผื่อเวลาให้เยอะๆเลยนะครับ สาม เอกสารสำคัญ ใครที่ต้องเซ็นเอกสาร ตรวจสอบสัญญาต่างๆ วันนี้ต้องอ่านให้ละเอียดทุกบรรทัด เพราะมีโอกาสผิดพลาดสูงมาก เพื่อเลี่ยงปัญหาปวดหัวในภายหลังนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าครับ หนึ่ง คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายๆ จากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้คู่รักควรพูดคุยกันให้ละเอียดถี่ถ้วน ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับ สอง คนโสดอาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักวันนี้ แต่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ ใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะปักใจเชื่อใครง่ายๆ มาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับ หนึ่ง ช่วงยามมงคล ใครจะทำอะไรสำคัญช่วง สิบโมงสามสิบเก้า ถึง สิบหกโมง และ สิบห้าโมงเก้า ถึง สิบหกโมงสามสิบ เป็นช่วงที่ดีครับ เช่นใครจะถอยรถใหม่ออกจากอู่ วันนี้ก็ประกอบการมงคลได้ บางเวลาในช่วงนี้นะครับ สอง สีมงคลวันนี้ สีขาว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีชมพูครับ ใครอยากเสริมดวงวันนี้เลือกใส่สีเหล่านี้ได้เลย สาม สีอับโชค สีน้ำตาล สีเทา สีดำครับ พยายามเลี่ยงไว้นะครับ สี่ ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใครจะออกไปเจรจาหรือทำอะไร ลองมุ่งหน้าไปทางนี้ดูนะครับ และแน่นอนว่าเราจะพลาดไม่ได้กับดวงสำหรับคนเกิดปีนักษัตรต่างๆ วันนี้เป็นวันวอกธาตุไม้กระซิงอับฉิน ถูกกับคนปีมะเส็ง ชวดมะโรง งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา การลงทุนระยะยาวจะดีเป็นพิเศษครับ หนึ่ง คนปีขาน วันนี้ต้องระวังปัญหาจากการสื่อสารผิดพลาด หรือการตีความไม่ตรงกันนะครับ ควรฟังให้รอบด้านก่อนตอบ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรนะครับ สอง คนปีกุล ระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว มีโอกาสถูกเอาเปรียบได้นะครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็อาจมีปัญหาจากความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกัน ต้องใจเย็นๆนะครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเกิดวันนี้ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง เกิดเช้า น้องๆ จะฉลาดแต่ดื้อเงียบ ถ้าปลูกฝังความอ่อนน้อมถ่อมตน จะรุ่งเรืองมากๆ ในงานวิชาการและการวิเคราะห์ครับ สอง เกิดกลางวัน น้องๆ จะกระตือรือร้น มีพลังสูง ถ้าได้รับการสอนให้ใจเย็น มีสติ จะรุ่งโรจน์ในงานบริหารและธุรกิจเลยครับ สาม เกิดเย็น ถึงดึก น้องๆ จะเก่งด้านศิลปะการสื่อสารมากๆ ถ้าได้รับการสนับสนุนดีๆ อนาคตจะโดดเด่นมากๆ ในสายนี้เลยครับ สรุปเลยนะครับ วันนี้เน้นย้ำเรื่องการสื่อสารเป็นพิเศษครับ คิดก่อนพูด ทำอะไรตรวจสอบให้รอบคอบ และที่สำคัญไม่ว่าดวงจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราทำวันนี้ย่อมส่งผลถึงอนาคตเสมอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคำพยากรณ์ประจำวันนี้ ตรงกับชีวิตใครบ้าง คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้รู้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง